สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้ารุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันนะครับในทุกช่องทางวันนี้เราอยู่กันที่สาขาสองบ้านท่าคอตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับคันนี้จดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงใบมีดด้านหน้า คันล่างแล้วก็ด้านหลังเป็นโรตารี่นะครับผมเป็นรถเช็คเก็บงานนะครับเก็บงานสีใบมีดด้านหน้านะครับ ยางหน้า โอเคเลยครับยางหลังเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นี่ฮะ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่แปดร้อยสามสิบชั่วโมงนะครับผม เครื่องยนต์เดิมๆนะครับท่อนคลัตช์ก็เดิมนะครับนี่เลย ใครที่ต้องการหา แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่ลงนานี่เหมาะมากเลยด้านท้ายสีเดิมนะครับ นี่ฮะมีรอยขีดข่วน เป็นรถกึ่งไร่กึ่งนาเนาะ หรือใครอยากจะเปลี่ยนเป็นใบมีดด้านหน้าคันล่างพร้อม ผานพรวนหรือจะเป็นโรตารี่ก็ได้ด้านหลังนะครับหรือจะเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนจากใบมีดคันล่างเป็นคันบนก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าเลย คันนี้นะครับปีหกหนึ่งนะครับสี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับอุปกรณ์หน้าหลังราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับนี่เลยนะครับสวยๆสดๆนะครับ ใครที่ต้องการหา แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ราคาก็ต่อรองได้นะครับส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกเนาะ นะครับนี่ฮะสลัก สลักคานใบดันก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับแน่นๆเลยนะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ครับผม ตัวนี้มีการ์ดให้ด้วยนะครับไม่มีคานล่าง ฟังเสียงเครื่องยนต์สักนิดนึง สตาร์ทติดง่ายนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วกันนะฮะ ตัว แน่นอน เช็คให้เรียบร้อยนะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนหรือใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ เข้ามาชมรถได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์สาขาสองบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด เปิดทำการทุกวันนะครับโปรดระวังเพจมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับลดราคาถูกผิดปกติไม่มีแน่นอนนะครับระมัดระวังด้วยนะครับใครที่ชอบของถูก <laughs> ถูกมากๆอันตรายนะครับอย่าเพิ่งเดินทางไปดูอย่าโอนมัดจำนะครับวิดีโอคอลได้นะครับร้านจริงวิดีโอคอลได้นะครับเพจมิจฉาชีพวิดีโอคอลไม่ได้นะครับถ้าไม่แน่ใจในเรื่องราคา วิดีโอคอลก่อนนะครับจนกว่าจะเห็นสินค้าหรือคนขายนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ